สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็เดินทางนะครับมาในตัวเมืองกรุงเทพนะครับ พอดีผมได้เหรียญองค์พ่อนะครับ พระปิดตาพังพระการนะครับ เป็นเหรียญลายเสือ ผมได้มา2เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่สวยแชมป์ที่สุด เท่าที่ผมเคยเจอมาเลยนะครับ เหรียญองค์พ่อจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ของผมเนี่ยเป็นเหรียญลายสวยมาก พี่หมอมานพบอกว่าสนใจนะครับ ให้เอามาดูหน่อยนะครับ ก็วันนี้เรากำลังจะมาหาพี่หมอมานพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราจะขายพระได้กี่บาทนะครับ ไปดูกันเลยครับทุกคนไป ถือมาเขาถือมาหลายเป็นโอ้โหหลายปี
สวยดี
เกือบ10 ปีอ่ะคู่เนี้ย
อย่างว่ามันคลาสสิกดิไม่ใช่เหรอ
หนึ่งเดียวเลย
อืม ก็คือเหรียญลายที่ดีที่สุดในวงการ
เอาไม่มีดีกว่านี้พี่เอากล้องให้ดูเดี๋ยวเข้ามาให้ดูนี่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 ให้พี่หมอโชว์ให้ดูนี่
นี่นะครับ
นี่สุริยันจันทรา
คู่นี้น้องน้องก็เอามาลองให้ดูเนาะแต่เราก็ไม่รู้จะมีวาสนาหรือเปล่าเพราะเราก็ตังน้อยอ่ะ
นี่ นี่ นี่นี่นะครับนี่
มันจะเห็นเป็นพิงโกเนาะ
นี่นี่นะครับเหรียญนี้สีออกพิงค์เลย
อืม
ป๋าพยับคำพันธ์ตั้งชื่อเหรียญนี้ว่าสุริยันนะครับเป็นเหรียญพังประการรุ่นแรกนวะ
อืม
นะครับเหรียญลายนะครับแล้วก็เหรียญนี้จันทรา
ฮะ
นี่ เหรียญนี้จะเป็นสีดำเหมือนกลางคืนแล้วลายพวกนี้เกิดจากธรรมชาตินะครับไม่ได้คนเอาไปจับแต่งใส่เกิดจากธรรมชาติเลย
อืม
แล้วสองเหรียญเนี้ยเขาได้กันมาป๋าพยับเขาไปเช่ามาคนละที่ต่างที่ต่างวาระแต่กลับเป็นเหรียญที่ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่แฝดเลย
อืม
เป็นสองเหรียญในวงการที่เป็นลายแบบนี้ลายสวยแล้วก็ผิว 100% คู่แฝดแชมป์เลยอะสุริยันจันทราคู่นี้สวยมาก
อืม ไม่แต่เผอิญตังค์พี่ไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวทำไง
โอ้โหถ้า
ฮะ
พี่หมอตังค์ไม่เยอะแล้วใครจะมีตังค์
<laughs> แล้วเล่นประกาศกลางไลฟ์เลยบอกไม่ลดสักบาทหนึ่งด้วยแต่ตัวพี่อะเวลาพี่ดูอะพี่ไม่ค่อยชอบสวยพระนะสวยก็คือพี่บอกสวย
อืม ใช่
แม่เทพจริงๆว่ะคู่นี้ยอมรับเลย
สวย
แล้วการกระจายตัวของลายเขานะมันใกล้เคียงกันด้วยนะ
พรีเมียม ใกล้เคียงกันแฝด
ไม่น่าเชื่อมันกระจายได้ขนาดนี้อันนั้นเอาเท่าไหร่
เป็นคู่แฝด คู่นี้เน็ตได้10 ล้านเลยพี่
เอางี้นะ
ได้เน็ตเลย
สวนคนเงินน้อยๆเนี่ยนะพี่อะนะ
โอ้โหพี่เงินน้อยผมว่าจนพอดี
เออ 9 ล้าน
<laughs> ไม่ไหวจริงพี่ผมประกาศออกไปแล้วว่าคู่นี้ผมต้องขาย10 ล้านถ้าไม่ได้10 ล้านผมไม่ขาย
มันจะไม่ไหวแต่ว่าอัน
เพราะว่ามันหนึ่งเดียวพี่มันหนึ่งเดียวก็เหมือนพี่หมอชอบซื้อพระที่แบบว่าพรีเมียมถูกไหม
อืม อืม
พอพรีเมียมปุ๊บเนี่ยมัน unlimit ซื้อไปก็ไม่มีคู่ที่สองแล้ว
ไม่ไอ้นั่นนะพี่เข้าใจแต่มันโอ้โหราคามันจะดุไปเปล่าวะเพราะว่านี่มันแพงกว่าเนื้อเงินอีกนะ
ใช่ก็คือมันหายากกว่าเนื้อเงินปัจจุบันก็4
เออ
ล้านกว่าแล้วพี่4 ล้านกว่า
ก็ความสวยเขาว่าพี่ไม่ได้ติดใจแต่พี่ติดใจตรงราคาไง
ใช่ ไม่แพงพี่ราคาไม่แพงซื้อความหายาก
อืม อ่านไม่แพงพี่แพงเว้ย
limited
พี่แพงเว้ย
ไม่แพง
ตังค์ไม่มี
โอ้โหตังค์ไม่มีพี่ซื้อพระมหาศาล
ก็ลดพี่หน่อยดิ ก็ลดนิดเดียวล้านเดียวเอง
ได้10 ล้านพี่พูดไปแล้วเพราะว่าถ้าผมลดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมปล่อยคลิปนี้ออกไปเนี่ยเพราะว่าคนที่โทรมาเนี่ยผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยโทรมาขอซื้อผม
อืม
ผมเน็ต10 ล้านทุกคนเน็ต10 ล้านทุกคนเลยเดี๋ยวเขาก็จะมาน้อยใจว่าเฮ้ยอันทำไมอันขายให้พี่หมอ10 ล้านทำไม ลดให้ทำไมคนอื่นไม่ลดเปิดเน็ตอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่คุยกันก่อนนะสไตล์พี่ซื้อเงินสด
อืม
แล้วพี่ซื้อได้ทุกวันด้วยกูซื้อไม่ยุบนะ
อืม ซื้อไม่ยุบ
กูซื้อไม่ยุบนะแล้วซื้อทุกวันแล้วเงินสดแน่นอน
โอ้แล้วพี่ซื้อพาเยอะมากเลยนะผมเห็นเดือนนี้พี่ซื้อโอ้โหสะพัดเลยนะเนี่ย
มึงอย่าไปดูงั้นนี่มึงดูที่กูสะสมเนี่ยเฉพาะพระเนี่ย
พี่ซื้อ เยอะจริง
อยู่ในสต็อกเนี่ย
เฉพาะเดือนนี้พี่ซื้อมหาศาลเลยนะ
ไม่เยอะนะปีก่อนอะเยอะ
โอ้โหเดือนนี้ซื้อกระจายเลย
เดือนนี้ยังโอ้ยแบบ30-40นี่อย่าไปคิด
แล้วซื้อพระนี่ขึ้นเหมือนหุ้นเลยนะ
ขึ้น
ขึ้นปุ๊บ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 เลยนะ
แต่ก็ถามว่ามันก็มีขึ้นน้อยขึ้นมากอะไรเงี้ยนะ
อืมแต่ขึ้นแน่นอน
ส่วนใหญ่ขึ้น
ขึ้นแน่นอน
ส่วนใหญ่ขึ้นแต่กลัวราคาจะสลบไปราคาเนี่ย
ไม่สลบพี่
เอางี้แล้วกันทีเดียวอ่ะ9.5 ล้าน
ไม่10 ล้านจริงพี่
โอ้โห
10 ล้านเลยพี่
แม่งแข็งปาก
ไอ้เน็ตเลย10 ล้านเพราะว่าตั้งใจไว้แล้วว่าคู่นี้ต้องขาย10 ล้านเท่านั้น
แต่สวยสวยจริง
อืม
สวยจริงยอมรับเลยคือพอดูตัวจริงแล้วไม่ต้องคิดมากแล้วมันต้องเอาแต่เพียงแต่ว่า
สวยจริงผมบอกเลย
ราคาแค่นั้นเองอะ
คู่นี้หายากเหรียญ
9 ล้าน 5อันพี่ไหวเท่านั้นน่ะ
ได้ 10ได้10จริงๆพี่ได้10
ฮะ
ล้านจริงๆ ได้10เลยพี่
น้องมันก็ช่วงนี้มันก็แบบกำลัง
หมุนเงินเยอะ
หมุนหมุนอยู่ <laughs> เราก็
แต่จริงนะคู่เนี้ยผมอะใจจริงผมได้มาผมอยากเก็บเอาไว้นะแต่ว่าพี่ก็รู้ว่าผมเข้าเช็คเยอะเดือนหนึ่งผมค่าใช้จ่ายต้องเอาเงินใช้หนี้ค่าพาเยอะ
อืม ใน ความรับผิดชอบเขาสูงใช้ได้เด็กคนนี้ใช้ได้
อืม เพราะว่าพออะไรที่เราหวงหวงเนี่ยบทที่เราจะต้องใช้เงินจริงเราต้องเอามาขาย
มันจะไม่ไหววะอ่าน 10 ล้านนี่
ไหวแล้วนั่นแหละพี่ สุดแล้วสุดแล้วคู่เนี้ยพี่
ผมก็ใจถึงอยู่แล้วล่ะแต่เพียงแต่แหมมันผมว่ามันแพงไปนิดนึงอ่ะ
ไม่แพงพี่
อืม
ไม่แพงแน่นอนคู่เดียวเลยในวงการ ดีล
เอาจัดไปน้อง
โอเคขอบคุณครับพี่จบดีล
โอเค อ่า
10 ล้าน
ก็ฝาก FC เขาด้วยนะ
พรุ่งนี้ ดัง
คนนี้น้องคนนี้มาตรฐานนะ
สนั่นลั่นทุ่ง
ความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบอะไรต่างๆโอเคเลยใช้ได้ นะครับเข้าไปประมูลเนี่ยมีปัญหาอะไรเขาเคลียร์ได้หมดนะครับแล้วก็
ใช่
ซื้อขายกับเขาได้ปลอดภัยเพราะว่าหนึ่งเนี่ย ตีเช็คไปแต่น้องรับผิดชอบได้ดีมากความรับผิดชอบสูงมากๆเด็กคนนี้
อืม ใช่ ต้องการ
แล้วอนาคตไกลแล้วก็มุมมองอีกอย่างที่คราวก่อนก็พูดไปทีนะเขาเป็นคนฉลาดและเก่งมาก
ครับ อืม
ในการทำการตลาดหรืออะไรต่างๆชื่นชมนะอ่ะอุดหนุนน้องไปแล้วกัน
ครับ เด็กวัยรุ่นยุคใหม่ขอบคุณมากครับพี่
นะ ก็ พี่ตีเช็คพรุ่งนี้น้องไป
เหมือนเดิมเดี๋ยวผมไปขึ้น
ไปไม่ไปเอาเงินสดได้เลยเพราะว่าเช็คเนี่ยมันเป็นสาขาเพชรบุรีตัดใหม่อยู่ตรงนี้เอง
ครับ ได้
พี่ไม่ครอสแล้วกัน
ได้
เขียนว่าเงินสดพรุ่งนี้น้องไปเบิกเงินสดได้เลย
ได้ ได้ครับ
เบิกเงินสดลดไปหน่อยได้ไหม
เอาหมดแล้วนะพี่ได้แล้ว
โอ้ โอ้ยแข็งจริง
แต่คู่นี้สุดยอดจริงบอกเลยคู่นี้สุดแล้ว
ๆอ่ะโอเคครับนะอุดหนุนน้องไป10 ล้านครับโอเค
ครับ ครับพี่ นี่แหละพี่หมอเก็บแต่ limited
เดี๋ยว
rare item ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะนะครับ เราจะแกะเพราะว่าเวลาซื้อขายกันมูลค่าเป็น10 10 ล้านนะครับก็ต้องแกะนะครับเพื่อความชัดเจนทั้งสองฝ่าย สุริยันจันทรานะคู่นี้ สวยมาก
ไม่เดี๋ยวพี่ช่วยแกะตลับเพชรออกก่อนเนาะเดี๋ยวจะวันหันแกะพลาสติกออกแค่นี้
ตอนเขาจับถ่ายรูปอะต้องให้เขาระวังมากๆเลย
ไม่ต้องห่วงเสกมาระวังให้พี่อยู่มันรู้ว่าพาแพง ไม่มีเดี๋ยวนี้รอหายร้อนเดี๋ยวโอนตังค์มา
คู่เทพสุดแล้วคู่นี้
เดี๋ยวพี่โอน2องค์นี้ก่อนนะเดี๋ยวรอดูไอ้นั่นแกะให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
ได้เลยผมจะแกะไว้ก่อนครับพี่